ดูดมากันทุกวันเมื่อก่อนฉันดูเหมือนดีดดูเหมือนยันโลกใบนี้ช่างล่องลอย
สวัสดีฮะ YouTube และผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมที่น่าสนใจอย่างเกม One Piece Test นะเป็นเกม One Piece คนเวียดนามสร้างนะฮะแล้วก็ผมเนี่ยนะไปเจอแบบบังเอิญนะครับคือนั่งหา map One Piece นี่แหละแต่มาเจอเกมนี้ฮะบอกเลยว่าเข้าครั้งแรกมาเนี่ยก็น่าสนใจเลยเพราะว่าผลปีศาจโคตรเยอะนะฮะนี่เลยโอ้โหผลปีศาจแม่งโคตรเยอะครับคุณผู้ชมแล้วก็เราไม่ต้องเสียตังค์ซื้อด้วยเราสามารถกดเอาออกมาใช้ได้เลยฮะเอออันนี้คือผลอะไรวะเนี่ยน่าจะเป็นผลสายฟ้าเนี่ยนะแล้วก็เออเราไม่ต้องฟาร์มเลเวลหรือว่าฟาร์ม stack ให้เหนื่อยแต่อย่างใดเลยเราสามารถแบบว่าใช้ผลปีศาจหรือว่าดาบเนี่ยเอามาต่อสู้กันได้เลยฮะนี่ฮะนี่คืออาวุธนะครับนี่คือบีเซโตนะครับบีเซโตก็จะเป็นอย่างนี้เลยแล้วก็การฟันนะครับก็จะเป็นการฟันแบบนี้นะฮะส่วน skill ครับก็จะเป็น skill กด skill ไปอย่างนี้แล้วมันก็จะออกมาแบบนี้เลยแล้วก็ skill แม่งโคตรสวยฮะโอ้โหบอกเลยว่าโคตรสวยฮะแล้วก็อิเล็กโตน หมัดอิเล็กโตนนะฮะนะกด skill X เอ้ยกด skill Z เป็นการยิงสายฟ้าออกไปฮะคุณผู้ชมแล้วก็ดาบเอ็นมะเออนี้น่าสนใจเพราะว่าดาบเนี่ยโคตรสวยฮะคุณผู้ชมเป็นดาบที่สวยมากเลยแล้วก็มีออร่าสีแดงด้วยแล้วก็การฟันจะเป็นแบบนี้ฮะนะแล้วก็ skill ครับก็จะเป็นการยิงพายุออกไปแบบนี้เลยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าพลังแม่งโคตรเท่แม่สุดยอดทางพาวเลยนะครับคุณผู้ชมนะฮะนี่เลยฮะเป็นการยิงพายุนะครับแล้วก็เออดาบนี้ก็คือดาบคาตานะแต่ดาบเนี้ยอย่าไปใช้เลยเพราะว่ามัน bug นะครับ แต่ว่าดาบเนี้ยมันพุ่งได้นี่เลยมันเป็นการพุ่งแบบนี้นะคุณผู้ชม เกมเนี้ยแทบจะไม่มี bug หรือว่าอืมอย่างไงล่ะความกาวให้เห็นเลยนะคุณผู้ชมมันไม่ค่อยกาวเท่าไหร่อ่ะนะเนี่ยเออไม่ค่อยมี bug เลยแล้วก็นี่ฮะดาบโยรุราคาห้า Robux นะคุณผู้ชม ราคาห้า Robux ครับแล้วก็นี่ฮะ skill ของมันครับก็จะเป็นการยิงแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมแล้วก็ระเบิดนะฮะส่วน skill สองก็จะเป็นการยิงอย่างนี้ ตวัดเป็นลมเฉือนนะ แม่งโคตรจ้ามาคุณผู้ชมมีพายุด้วยฮะเป็นดาบโยรุ ผมว่าดาบเนี้ยดาบโยรุเกมเนี้ยเป็นดาบที่คุ้มสุดนะราคาแค่ห้า Robux เองฮะคุณผู้ชม เออดูดิ skill ซื้อมาเนี่ยโคตรคุ้มฮะเออบอกเลยว่าใครซื้อมาไม่ผิดหวังแน่นอนนะอ่ะโอ้โห skill แม่งคุ้มจริงนะฮะแล้วก็สำหรับใครเนี่ยที่สนใจและรับฟังเกมต่างๆขอแนะนำร้านนี้เลย Edit เผยช็อปร้านรับฟาร์ม Roblox map ต่างๆแถมยังมีบริการกด game pass และผลปีศาจด้วยนะฮะและแถมยังมีรหัส Blox Fruits และ King Piece บริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะอีกร้านหนึ่งก็ดีไม่แพ้กันนะครับก็คือร้าน Hope Stone Shop ร้านนี้ก็รับฟาร์ม Roblox map ต่างๆแถมยังมีบริการกด game pass และผลปีศาจด้วยมี Robux ขายมีแบบว่ารหัส Blox Fruits และ King Piece ขายบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะเอาแหละเดี๋ยวเรามาดูต่อดีกว่าแต่ว่าตอนนี้ก็รอให้ตอนเช้าก่อนนะฮะเพราะว่าตอนมืดเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นเลยนะฮะรอให้ตอนเช้าก่อนเดี๋ยวผมกลับมาฮะ โอเคครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวเรามาดูผลปีศาจทั้งหมดในเกมกันแต่ว่าทั้งหมดในเกมเนี่ยนะเดี๋ยวเอาไว้ลงคลิปพรุ่งนี้ดีกว่านะวันนี้เอาสักห้าผลพอนะฮะเอาสักห้าผลพอเดี๋ยวผลที่เอามาเนี่ยคือผลที่น่าสนใจอย่างผลแสงนะฮะผลแสงมันหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวดูพลังกันนะพลังจะเป็นไงฮะบอกเลยว่าพลังแสงนี่โคตรเกรียนนะท่าแรกครับเนี่ยท่าแรกก็จะเป็นการยิงเลเซอร์ครับเราสามารถกดค้างได้ฮะแล้วก็ยิงออกไปแบบนี้เลยฮะนะแล้วมันก็จะระเบิดนะท่าที่สองก็จะเป็นการเตะ นี่การเตะนะครับแบบนี้เลยนะครับส่วนท่าที่สามก็จะเป็นการ ใช้ใช้สองมือเนี่ยนะ ยิงเลเซอร์ออกไปฮะแบบรัวๆฮะนี่ฮะอันนี้คือท่าสามนะครับโอ้โห ข้อสวยครับคุณผู้ชมแล้วก็ท่าสี่ก็จะเป็นการบินนะครับนี่เป็นการบินแบบนี้เลยครับเราสามารถบังคับทิศทางได้ด้วยฮะเออแล้วก็เราก็จะมีดาบด้วยนะคุณผู้ชมนะฮะอ่าแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูผลอื่นกันดีกว่าครับนี่ฮะผลฟีนิกซ์ครับคุณผู้ชม หน้าตาผลฟีนิกซ์มันก็จะเป็นแบบนี้เลยแล้วก็บอกเลยว่าฟีนิกซ์เนี่ยนะ มันส่งก็เป็นฟีนิกซ์มากเลยนะคุณผู้ชมครับนี่ฮะท่าแรกก็จะเป็นการเตะนะฮะเตะออกไปแบบนี้นะฮะแล้วก็ท่าสองก็จะเป็นการฮิวเลือด เป็นการฮิวเลือดแบบนี้เลยฮะเนี่ยฮะส่งก็เป็นฟีนิกซ์ครับผม อ่าเพราะว่าฟีนิกซ์มันก็ต้องรักษาเลือดตัวเองได้นะครับแล้วก็ท่าที่สามก็จะเป็นการบินนะครับนี่ใช้ปีกบินแบบนี้เลยฮะ มันก็จะเป็นการสร้างปีกแล้วก็บินแบบนี้นะคุณผู้ชมนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าเออใช้ได้เลยนะผลฟีนิกซ์แต่ว่ามีแค่สามท่านะเออแล้วก็ผลอื่นนะครับผลอื่นเดี๋ยวดูกันว่าจะเอาผลอะไรดีผลแมกมาแล้วกันครับ ผลแมกมาครับบอกเลยว่า skill แม่งโคตรดีฮะแล้วก็โกงด้วยครับนะมันคล้ายๆกับวันพีซ Legendary เลยผลแมกมานะครับเดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไงท่าแรกก็จะเป็นการยิงหมัดแมกมาแบบนี้เลยฮะคุณผู้ชม หมัดแมกมานะครับแล้วก็ท่าสองครับก็จะเป็นการแบบว่าใช้หมัดแมกมามังกรครับนี่มันก็จะยิงมังกรออกไปนี่เลยครับมันจะเป็นการยิงมังกรออกไปแล้วก็ระเบิดแมกมาแบบนั้นเลยแล้วก็ท่าสามก็จะเป็นการเปิดบอ นี่ฮะเปิดบอนี่เลยฮะโอ้โห skill เกมนี้แม่งโคตรสวยฮะแล้วเขาน่าจะทำเองเนี่ยนะเพราะว่า skill แม่งสวยมากนะฮะเออส่วนท่าที่สี่ก็จะเป็นการบิน เป็นการบินแบบ บินเลยอะนะบินเฉยๆเลยไม่มีอะไรโอ้มืดตึ๊บเลยนะคุณผู้ชมนะฮะเวลาเวลามืดเดี๋ยวภาพมันขี้เลยนะ <laughs> ภาพมันไม่ค่อยสวยนะเวลามืดนะคุณผู้ชมอ่าเดี๋ยวระหว่างที่เรากำลังรอรอเช้าใช่ไหมเดี๋ยวผมขอเลือกผลต่อไปก่อนผลต่อไปเนี่ยผมขอเลือกผลแม่เหล็กแล้วกันนะอ่าเดี๋ยวผมรีวิวตรงนี้กว่าดูซิว่าจะมองเห็นไหมนะฮะนี่ครับผลแม่เหล็กครับแล้วก็ skill ผลแม่เหล็กครับก็จะเป็นการนี่ฮะเป็นการดูด อ่ารู้สึกว่าท่านี้ถ้าเกิดว่ามอนมันอยู่ใกล้ๆเราเนี่ยมันจะดูดนะนะมันจะดูดเข้าหาตัวเรานะฮะแล้วก็ท่าสองก็จะเป็นการนี่เลยฮะ ดูดทุกสิ่งทุกอย่างครับเราสามารถกดค้างได้แล้วก็ดูดมาฮะ ดูดให้มันกองกันแบบนี้ฮะให้มันกองกันแล้วก็ปล่อยออกไปครับมันก็จะโจมตีใส่คู่ต่อสู้ฮะนะเนี่ยเราต้องดูดแล้วก็ปล่อยออกไปฮะถ้าไม่ปล่อยมันก็จะเป็นแบบผมเนี่ยนะฮะแล้วก็ท่าสามก็จะเป็นการ ยิง skill นี้ออกไปครับเป็นการยิงบล็อกออกไปนะคุณผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวให้ดูท่าสองใหม่ เป็นการรวบรวมหินนะครับแล้วก็ยิง skill ออกไปครับเอาไม่ยิงว่ะ <laughs> นะน่าจะเป็นท่ารวบรวมก้อนหินเฉยๆครับแต่ไม่ได้ยิงนะนะส่วนไอ้ท่ายิงคือท่าสามนะฮะแล้วก็ท่าสี่คือการแปลงร่าง ท่าสี่คือการแปลงร่างนะฮะวิธีแปลงร่างก็คือกดตัว วี นี่เลย <laughs> เป็นการแปลงร่างเป็นรถนะคุณผู้ชม <laughs> โคตรเชี่ยเลยตอนแรกก็นึกว่าจะแปลงแปลงร่างแบบว่านึกว่าจะเป็นแขนเหล็กอะไรเงี้ยนะหรือว่าจะเป็นร่างหุ่นยนต์นะที่ไหนได้เป็นรถยนต์นะฮะคุณผู้ชม <laughs> นะอันนี้โคตรเซ็งเลยครับโคตรเซ็งเลยนะนึกว่าจะเป็นอย่างที่ผมคิดนะคุณผู้ชมครับเออแต่ที่ไหนได้ครับมันเป็นรถแบบนี้เลยโอ้ยสุดยอดทางเปล่าเออโอเคก็ผลต่อไปเดี๋ยวดูผลพิษกันดีกว่าครับวันนี้อาจจะรีวิวเกินห้าผลนั่นนะนะเออนี่คือผลพิษนะคุณผู้ชม ทำไมผลพิษมันดูใสๆวะแล้วก็เออนี่ฮะท่าแรกก็จะเป็นการยิงหมัดไม่ใช่หมัดพิษว่ะแต่เป็นการนี่ฮะเป็นการแบบว่าเหมือนจะพ่นม้าออกไปอะ <laughs> นะนี่เลยครับเป็นเม็ดนะรู้สึกว่าถ้าโดนมอนเนี่ยมันก็จะระเบิดพิษแน่ๆนะส่วนท่าสองหมัดพิษเออนี่ไง หมัดพิษนะรู้สึกว่าอันนี้ ถ้าไม่โดนมอนมันก็จะไม่ระเบิดนะเนี่ยนะแล้วก็ท่าสามว่าไงฮะ ท่าสามยิงหมัดไฮด้าครับหมัดไฮด้ามังกรครับแล้วก็ท่าสี่ครับเป็นท่า toxic ก็คือแปลงร่างเป็นหัวมังกรแล้วก็บินนะฮะ อันนี้ก็คือผลพิษนะครับผลพิษนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลอื่นกันดีกว่าครับก็ใกล้จะเช้าแล้วด้วยฮะ เอาละครับผลนี้เป็นผลมังกรนะครับนี่ฮะนะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมได้เห็น skill มังกรหรือว่าได้เห็นพลังมังกรคุณผู้ชมจะร้องว้าวเลยฮะตอนที่ผมเห็นครั้งแรกเนี่ยนะผมแบบว่าเฮ้ย โคตรสุดยอดเลยฮะนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะสุดยอดขนาดไหนนะฮะนี่ฮะผลมังกรครับกินเข้าไปแล้วด้วยฮะแล้วก็นี่ฮะมีทั้งหมดสี่ท่าท่าแรกครับก็จะเป็นนี่เลยฮะ เป็นการยิงแบบนี้เราต้องกดค้างครับเพื่อเป็นการยิงไฟออกไปครับคุณผู้ชม นะดูดิ โคตรเท่ฮะ มันเท่จริงนะเนี่ยกดค้างแล้วก็ยิง skill ออกไปฮะโคตรจ้าบฮะส่วนท่าสองก็จะเป็นลมหายใจอเวจีครับนี่เราสามารถกดค้างแล้วก็ยิงออกไปแบบนี้ได้ครับโอ้โห โคตรอลังการนะฮะอ่ะนี่ฮะอันนี้ท่าแรกครับ อ่าท่าแรกกดค้างได้ส่วนท่าสองเป็นการยิงแบบว่าลมหายใจอเวจีครับโอ้โหโคตรชิลครับผลมังกรครับ มันชิลมากเลยอะนะแล้วก็ท่าสามก็จะเป็นท่ายิงสายฟ้าออกไปครับนี่ฮะ ยิงสายฟ้าออกไปแบบนี้เลยนะครับโอ้โห ครบเครื่องครับพลังมันครบเครื่องครับอันนี้ผลปีศาจมันเกิดได้นะตามต้นไม้มันจะมีผลปีศาจเกิดมานะคุณผู้ชมแล้วก็ท่าตัววีฮะนะถ้าเห็นเนี่ยบอกเลยว่าโคตรจ้ามาเป็นการแปลงร่างครับ แปลงร่างโอ้โห โอ้โหเอาใหม่เอาใหม่นะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมันต้องกดค้างนะคุณผู้ชมนะฮะอ่านี่ฮะผลมังกรตอนแปลงร่างครับโอ้โห ยัดขี้ นี่คือตอนแปลงร่างครับมันคล้ายๆกับตุ๊กเกเลยฮะ <laughs> นะคล้ายๆกับตุ๊กแกแต่ว่าบอกเลยว่าเท่นะผมมองว่ามันเท่นะใครมองว่าฮาก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ครับแต่ผมคิดว่ามันเท่มากเลยนะเออโอ้แล้วก็ skill ตอนบินได้ไหม skill ตอนบินได้ฮะนะแต่ว่าเราต้องกดตัว V ค้างนะแล้วก็กดตัว skill ฮะมันก็จะเป็นการยิง skill ออกไปครับ เออ skill รู้สึกว่าท่าแรกต้องกดค้างด้วยฮะโอ้โหไอตรงนี้มันติด barrier ฮะมันทำให้มังกรแบบว่าบิน bug นะฮะโอเคท่าสองว่าไง ลมหายใจไว้จีท่าสามว่าไง ท่าสามก็น่าจะเป็นสายฟ้าแต่ว่าอาจจะใช้บนอากาศไม่ได้ครับอ่าดูท่าแรกใหม่ นี่ฮะท่าแรกครับเวลาแปลงร่างครับโอ้โห เฮ้ยมันเฟี้ยวจริงนะผลมังกรเนี่ยนะฮะเออพอกลับร่างมันก็จะระเบิดด้วยนะคุณผู้ชมนะฮะเอออันนี้ผลแล้วเนี่ยอันนี้ผลบาร์กี้ไอไอตัวเนี้ยเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะ drop ของนะคุณผู้ชมเนี่ยเวลาที่เราเออเนี่ยเราก็ตีมันนะพอเราตีได้เนี่ยมันจะ drop อะไรสักอย่างหนึ่งอะ เกมเนี้ยคนสร้างเขาบอกว่าสามารถแบบว่าเอาของไปหาแบบว่าเอาไปทำได้อะแต่ผมไม่รู้ว่าแต่ละอย่างนั้นมันทำไงอะเดี๋ยวผมขอฆ่ามันก่อนแล้วกันนะฮะ เอวิธีฆ่ามันต้องใช้ผลแสงว่าผลมังกรไม่ได้เรื่องเลยฮะเวลาเวลาคู่ต่อสู้มาระยะประชิดเนี่ย นี่ฮะผลแสงเนี่ยมันเก่งระยะประชิดด้วยฮะนี่ฮะ โอ้โหนี่ฮะจัดการมันครับ เนี่ยเราสามารถเอาพลังผลปีศาจเนี่ยไปสู้กับคนในเกมได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเล่นเซิร์ฟธรรมดาเนี่ย skill มันอาจจะค้างได้นะคุณผู้ชมนะเออ skill มันอาจจะค้างได้นะครับโอ้โหตายเลยนะฮะ นี่จะฆ่ามันก่อนมันก็จะ drop ของด้วยตัวเนี้ยนะฮะ ฆ่ามันแป๊บนะครับฆ่ามันเออตายยังโอ้โหแม่งถึกนะครับถึกมันถึกมากอะ ถึกสุดๆไปเลยฮะตายได้น้อง อืม ตายเปล่าตายเออนะครับแล้วก็มันก็จะ drop ไอ้นี่มาครับ รู้สึกว่ามันจะเป็นหัวใจของไอ้ตัวไอ้ตัวที่ผมตีไปนะฮะไม่รู้ว่ามันสามารถเอาไปทำอะไรได้นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูผลสุดท้ายแล้วกันนะผลสุดท้ายที่จะให้ดูก็คือผล อ่าเอาผลอะไรดีอะเอาผลนี้แล้วกันนะผลอะไรไม่รู้เนี่ยนะฮะ เออมันคือผลอะไรวะเนี่ยนะ เนี่ยนะฮะมันน่าจะเป็นผลพิเศษในเกมนี้เปล่าเอากินเข้าไปแล้วฮะเป็นผลอะไรวะเนี่ย ผลวอเหรอ ไม่ใช่ผลอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะเป็นผลไฟว่ะ เนี่ยฮะท่าเลขก็จะเป็นการ อ๋อ ผลบิ๊กมัม ใช่ไหม <laughs> ไอ้นี่คือเทพเจ้าซุดกับอาพระอาทิตย์เหรอเฮ้ย <laughs> โอเคท่าเลขครับรู้สึกว่าต้องกดค้างถดท่าสามว่าไงท่าสามมันรู้สึกว่าจะทำอะไรที่มือไม่รู้แล้วก็ปล่อยออกไฟปล่อยไฟออกไปฮะนะปล่อยไฟออกไปแล้วก็ท่าเลขก็เป็นสายฟ้านะเป็นสายฟ้าเอาแต่ว่ายิงออกไปไม่เห็นมี skill แล้วก็ท่าตัววีฮะ ท่าตัววีเสกสายฟ้าลงมาโอ้ผลบิ๊กมัม นะผลบิ๊กมัมนี่เองฮะ นี่ฮะผลบิ๊กมัมนะฮะนึกว่านึกว่าผลอะไร เออนี่ก้อนเมฆมันปิดไม่ได้ด้วยนะ <laughs> มันปิดไม่ได้ด้วยนะนี่ถ้าเกิดว่าเกมนี้เขาทำเป็นระบบฟาร์มเวลนี่น่าจะ work กว่านะเนี่ยนะเออโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูเกาะต่างๆกันดีกว่านะคุณผู้ชมนะฮะว่าเกาะต่างๆหน้าตามันจะเป็นจังไหน เกมนี้นะฮะเราไม่ต้องกลัวน้ำทะเลเลยเพราะว่าน้ำทะเลมันเป็นพื้น <laughs> นะโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูเกาะต่างๆกันเกาะแมกมาก็ไม่มีอะไรเลยนะครับเป็นเกาะตั้งไว้เฉยๆส่วนเกาะข้างหน้านั้นก็ไม่รู้ว่าจะมีมอนหรือเปล่าไม่เคยไปดูฮะนะแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะมีแสงอะไรตรงนี้ไม่รู้อ่ะอ๋อพระอาทิตย์เปล่าเฮ้ยเกาะนี้เกาะอะไรวะเนี่ย ไม่รู้ว่าคือเกาะอะไรไม่เห็นมีมอนเลยอ่ะนะแล้วก็พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วแล้วก็เออเกาะท้องฟ้าเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนี่ฮะมันมีเรือโจรสลัดตรงนี้ด้วยฮะนะซึ่งเรือโจรสลัดก็มี เอ็น พี ซี เป้านี่ เอ็น พี ซี อะไรไม่รู้ฮะนะ เอ็น พี ซี ที่ไม่สามารถกดได้แต่เป็นคนขับเรือฮะแล้วก็ข้างล่างนี้ลงได้นะผมเคยไปดูครับมันมีมีมนี่ด้วยฮะ ชอปเปอร์ร้องไห้ <laughs> ชอปเปอร์ร้องไห้ฮะโอ้โห ก็เออเรือลำนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็นึกว่าจะมีมอนนะแต่ก็ไม่มีนะเออเดี๋ยวไปดูเกาะท้องฟ้ากันนะเกาะท้องฟ้าไม่รู้ว่ามันขึ้นยังไงแต่ว่าผมบินขึ้นไปแม่มเลยนะฮะขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าต้นไม้จะเยอะเต็มไปหมดเลยแล้วอันนี้คืออะไรล่ะเนี่ย ไม่รู้ว่าคืออะไรครับก็ไม่เห็นมีบอสสักตัวฮะนะ มันไม่มีที่ฟาร์มเวลหรืออะไรเลยหรือไม่มีที่แบบว่าตีบอส drop ของ แต่มันเป็นเกาะตั้งเกาะตั้งไว้เฉยๆเลยฮะไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ ไม่มีอะไรเลยสักนิดนะครับแล้วก็เกาะนี้ก็เหมือนกันครับนะเป็นเกาะที่เคยมาเช็คแล้วนะครับ นะก็ซึ่งเกาะนี้ก็มันมีแบบว่ามีมอนอยู่ตรงนี้ มันคือมอนที่เปิดฮาคิโอเป็นลูฟี่ฮะ เอ้ยไม่ใช่ลูฟี่น่าจะเป็นผลบาร์กี้มากกว่าเนี่ยนะ skill บาร์กี้ชัดๆเลยฮะแล้วก็บ้านหลังนี้เข้าได้เปล่า อืมเข้าได้ไหมเข้าได้ไหมเข้าได้นะครับแต่ก็รู้สึกว่าโอ้น่ากลัวว่ะเดี๋ยวออกไปก่อนดีกว่านะเออ เวลามืดเดี๋ยวน่ากลัวชิบเป่งเลยนะเกมนี้แล้วก็เกาะข้างหน้าเนี่ยเป็นเกาะทะเลทรายนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าเกมนี้ถ้าเกิดว่าเขาทำเป็นระบบฟาร์มเวลผมว่าน่าจะ work กว่าแบบว่ามาต่อสู้กันอีกนะฮะ <laughs> ผลปีศาจไม่โคตรเยอะเดี๋ยวผมเจอแอดมินเดี๋ยวผมเจอแอดมินเดี๋ยวผมบอกเขาให้แบบว่าทำแนวฟาร์มเวลให้นี่ถ้าทำนี่น่าจะ work นะแล้วก็ตรงนี้ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้เฮ้ยเฮ้ยมันคลานขึ้นมาได้ด้วยเหรอ เอ้ยนี่คือเจ้าทะเลครับนะแต่ว่ามันเหมือนงูมากเลยอะ ดูดิ snake นะครับ snake ครับโอ้โหมันคลานมาได้ด้วยฮะ โอ้ยโอโรจิมารุน่าจะเสกมานะคุณผู้ชม โอ้รู้สึกว่าจะตีมันได้ด้วยนะครับเตะแม่มเลยสัตว์เอ้ยนะมีมองหน้าด้วยนะ โอ้ตัวโคตรใหญ่เลยถ้าไม่ใหญ่ผมว่าจะเอามาเลี้ยงอยู่เอ้ยใจเย็นใจเย็นน่ากลัวว่ะ ไปดีกว่าเพราะว่าน่ากลัวเกินนะครับเออเจ้าทะเลหรือว่าอะไรวะเนี่ยเฮ้ยลูกออสปะเนี่ย <laughs> เหมือนลูกออสเลยเออมันจะมันจะมันจะคานตามผมมาว่ะโอเคไปเกาะอาลองปาร์กกันดีกว่า นี่ฮะเกาะอาลองปาร์กก็ เออพอดูดูรวมๆแล้วเกาะเกาะต่างๆก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีอะไรขายนะฮะ นะรู้สึกว่า ไม่มีของซื้อของขายเลยนะฮะก็เดี๋ยวบอกแอดมินให้ว่าให้ทำระบบแบบว่าฟาร์มเวลขายของอะไรอย่างนี้น่าจะ work ครับเพราะว่าดาบเอ็นมาเนี่ย คือเท่มากครับนะ น่าเสียดายครับถ้าเกิดว่าเป็นแนว พี วี พี ครับมันน่าเสียดายจริงครับมันต้องเป็นแนวฟาร์มเวลหาของดินะเนี่ยดาบเอ็นมาก็ตีได้จากบอสนี่น่าจะ work กว่านะฮะนี่คือเกาะอาลองปาร์คนะซึ่งอาลองปาร์คก็ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับ นะ มีแต่ต้นไม้ตรงนี้นะครับไม่มีอะไรเลยเออ แต่ว่าไอ้ตรงต้นไม้มันมีผลปีศาจเกิดนะคุณผู้ชมดูดีๆนะเผื่อได้ผลนะครับ เออแต่ผลไม่ต้องไปหาหรอกเพราะว่ามันมีให้กดเกาะเลขเอาเกาะนี้เป็นอะไรว่าทำไมบินแล้ว bug อ่าก็เกาะก็มีประมาณนี้เลยนะคุณผู้ชมไม่มีอะไรมากเฮ้ยเจอผลปีศาจ เปล่าวะ โอ้ยตาฝาดครับตาฝาดไม่น่าจะเจอครับ เออเสียดายนะน่ามาทำทำเกมแนวต่อสู้เนี่ยมันก็ดีแหละแต่ว่ามันเสียดายไงน่าจะเป็นแนวฟาร์มเวลนะเออว่าผลปีศาจก็เยอะนะครับผลปีศาจเยอะดาบก็เท่นะครับดาบโยรุก็เป็นดาบที่คุ้มมากเลยนะเพราะว่า skill แม่งใช้ได้เลยนะฮะ skill มันดีจริงครับ เออแล้วก็นี่คืออะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันครับแล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วนะก็สำหรับเกมนี้ก็เออใครเข้ามาก็ต่อสู้กันเน้นๆเลยแล้วก็เจ้าทะเลไม่รู้ drop อะไรฮะคือเจ้าทะเลแม่งโคตรน่ากลัวครับเฮ้ยมันคลานมาถึงนี่เหรอวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้าไปแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยบ้าไปแล้วเฮ้ยเจ้าทะเลมันคลานมาถึงนี่เลยเหรอเฮ้ย มันก็น่ากลัวเกินนะครับแม่ดาบโยรุจะไหวไหมเนี่ย ไม่น่าจะไหว นี่ไง เจ้าทะเลก็น่าสนใจอะเด้งไปดิ <laughs> ฮ่าฮ่านี่เลยครับดาบเอ็นมะ นี่โหตีน่าจะไม่เข้าแล้วเดี๋ยวดีก็ดีกว่าน่ากลัวเฮ้ยเฮ้ยอันนี้เกาะอะไรวะเนี่ยเฮ้ยนะเหมือนเกาะอันนี้เลยครับในเกม Legends Legacy เลยนะครับ เฮ้ยมีตัวฟาร์มเวลฮะเอ้ยโอ้โหดาบเอ็นมะ ดาบเอ็นมะโอ้โหนี่ฮะ skill skill ของมันนี่ดูดีกว่าเราอีกนะ เวลารู้สึกว่ามันจะยิงคลื่นนั่นนะนะเอามันไม่ยิงแล้วเว้ยเฮ้ยไม่ใช่ดาบเอ็นมะนี่ดาบกิฟฟอน เออใช่ใช่ครับเราน่าจะหาได้จากตรงนี้นะดาบกิฟฟอนครับ มึงก็ตามกูจังไง พอพอรู้ว่ากูมีก็ตามกูเจเลย <laughs> เออโอเคข้างบนก็ไม่มีอะไรขายไม่มีอะไรเลยมีแต่บอสไอตัวนี้นะที่ drop ดาบกิฟฟอนนะครับนะโอเคก็สำหรับโอ้ยโอ้ยโอ้ไปทางไหนก็น่ากลัวไปหมดเลยวะโอเคก็สำหรับเกมนี้นะครับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปให้แล้วก็ผมมีทั้ง TikTok แล้วก็แบบว่าเออไปดูได้นะครับนะ TikTok นะเดี๋ยวจะลงคลิปรีวิวนะครับนะรีวิวอะไรต่างๆนะสำหรับ TikTok นะครับก็สามารถแวะเข้าไปดูได้เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะน้องๆเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์ด้วยนะฮะไปแล้วเจอกันใหม่ครับ